คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune OX นะครับ เราอยู่กันที่สยามแปดห้านะครับ รอบนี้ก็มีงบเข้ามาที่ สองพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วย bet หนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันนะครับ จัด auto สักสิบรอบดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ หากใครที่เข้ามาดูช่องผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ อ้าว ดอกนี้ได้อยู่ครับผมพันสองนะ มาดูว่าวันนี้จะได้คูณสิบหรือเปล่านะผมขอแค่ถ้วยทองเต็มแผงก็พอนะครับ เคยได้แค่ครึ่งแผงนะ มาไหลไปกันต่อฮะ ตอนนี้ auto เลยที่สามรอบนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่แน่นี่ว่า โอเค เข้าลายส้มนะฮะ อ่า ส้มสองร้อยห้าสิบนะครับ ช่วงนี้ส้มน่าจะถูกอยู่นะฮะ มาบ่อยแบบนี้นะ พอแพงนี่ไม่ค่อยจะลงเลยนะครับ วันนี้ผมว่าจะปั้นกำไรได้สักหมื่นห้าก็พอนะ ถ้าได้นี้ผมวิ่งเลยนะฮะ วิ่งไปไหนก่อนนะ <laughs> โอเค ดอกนี้ห้าร้อยครับผม มา โอ้โห ดอกนี้โคตรเสียดายนะครับ โอเค ดอกนี้ได้อยู่ครับผม เข้าลายถ้วยทองได้มาที่หนึ่งพันนะครับ อ้าว ต่อให้อีกครับผม มา ตอนนี้ทุนผมเริ่มขยับขึ้นแล้วนะฮะ เล่นมาประมาณสองนาที ตอนนี้อัวก็ยังไม่โดดนะ หน่วงเหลือเกินนะครับ โดดยาก โดดเย็งจริงๆนะครับ เบ็ดหนึ่งร้อยนี่มันต้องมาสักรอบแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ ถ้าไม่มานี้บอกได้เลยว่าโคตรหน่วงนะครับ เฮ้ย เพื่อน เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน อ้าว เรียบร้อยครับผม มา ขอถ้วยทองเต็มแผงหน่อยเพื่อน มาครับ จะมาให้ผมหรือเปล่านะ อ่า จังหวะนี้อั่งเปาก็ได้ คูณสิบ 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 เรียบร้อยครับผม <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ super mega win นะครับ ได้มาที่หนึ่งหมื่นนะ โอ้โห ไม่ได้ถ้วยทองก็ได้อั่งเปาก็ได้นะครับ มาตอนนี้ทุนผมขึ้นมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ไหลไปกันต่อเลยนะ
六六六
โอเค ได้มาที่สี่ร้อยนะครับ มา ไหลไปครับผม โอ้โห bet หนึ่งร้อยนี่น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอเอา bet สี่ร้อยดูแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะมานะ bet สี่ร้อยนี่ต้องมาแล้วแหละนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย โอ้โห ไอเวน อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับผม โอ้โห big win นะครับ จังหวะนี้หมื่นสอง เฮ้ย เอาว่ะ เขาลายถ้วยทองนะครับ ไม่ต้องโดดก็ได้ แตกนอกก็ได้ครับผม <laughs> โอเคครับผม มาพอเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแจกคนดูสักห้ารางวัลแล้วกันนะครับ กติกาของผมง่ายๆนะฮะ ไม่ยุ่งยากนะ ก็ให้ไปกดติดตามช่องสำรองของผมนะฮะ จะมีช่อง Junz Spin CH x สอง กับ เอ็กซ์ สี่ นะฮะ กดติดตามเสร็จก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะฮะ ว่าชอบเกมไหนของค่าย PG นะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด วันจันทร์ใกล้จะถึงนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มแจกที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็จะไปประกาศผลที่เพจของจันสล็อตนะครับ หากใครฟังกติกาไม่ทันก็ย้อนไปฟังคลิปอีกทีละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม